ตรงนี้น้ำมันไม่ลึกมากนะครับเป็นคลองส่งน้ำเล็กๆก็ใช้เป็นกบยางแล้วกันนะครับตรงนี้ ตีหล่นใส่หัวปลาพอดี กัดผิดนะครับ
ดันโลอีกแล้ว บอกแล้วมันมีอีกตัว
มาแล้วครับไอตัวที่กัดผิดนะครับ ซื้อไปซื้อมาดันน้ำใส่นะ เอาละครับ กัดแล้วครับ โอ้โหวิ่ง
ผมดันโล
ดันโล กัดเต็มๆเลยครับ ก็ ตื้ออยู่พักหนึ่งนะครับ ก็คือที่แรกตีไปเนี่ย ตีตกใส่หัวมันเลย แล้วก็มันก็ขยับหนีไปนะครับ ตีไปตีมานะครับ ออกมากัดจนได้นะครับ นะครับ ปลาช่อนนะครับ กัดกบยางแก้คันนะครับ หมายเล็กๆน้ำตื้นๆนะครับ เหยื่อที่ใช้เนี่ยเป็นกบยางก็จะดีมากเลยครับ เพราะว่าเสียงมันเบานะครับ มันจะทำไม่ให้ปลามันตื่นนะครับผม โอเคครับผมกบยางแก้คัน หมายสภาพน้ำตื้นๆนะครับ ลองลากดูนะครับ ค่อยๆลากมาครับ กัดจนได้นะครับผม สุดยอดมากครับ
โอ้บอก